ให้กินกาแฟง่ายขึ้นนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย โครงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ Green Life ชีวิตรักโลกนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมไปดูการเปลี่ยนแปลงของโลกของธรรมชาติครับที่จะได้บอกเราว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกัน save โลกเราต้อง save สิ่งแวดล้อมนะครับ เอาอย่างง่ายๆเลยท่านผู้ชมครับจากข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเรื่องของกากแคดเมียมเจอมีการขุดจากที่ตากนะครับส่งกันไปในหลายจังหวัดแล้วก็กลายมาเป็นเรื่องของความอันตรายเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพด้วยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ากากแคดเมียมคืออะไรแล้วมันมีผลกับสุขภาพยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ครับจะพาไปทำความรู้จักกับกากแคดเมียมเป็นต้นมาเลยครับ แต่ก่อนที่จะอธิบายเกี่ยวกับพิษของสารแคดเมียมนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโลหะหนักมาดูกันก่อนว่าไอ้คำว่าโลหะหนักที่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบกับคนมีอะไรกันบ้างโดยหลักๆก็จะมีพวกตะกั่วโครเมียมแคดเมียมสารหนูกับปรอทนะครับ โลหะหนักเหล่านี้เป็นธาตุที่พบได้ตามเปลือกโลกครับมีโอกาสปนเปื้อนมาอยู่ในน้ำใต้ดินน้ำผิวดินซึ่งพวกนี้เป็นแหล่งน้ำดิบที่สำคัญของการทำประปาจากธรรมชาติแล้วก็อาจจะมีการปนเปื้อนมากับพวกน้ำเสียน้ำทิ้งจากกิจกรรมด้านการเกษตรอุตสาหกรรมการทำเหมืองแร่ ซึ่งปริมาณการปนเปื้อนจากโลหะหนักเหล่านี้ครับจากปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นอยู่กับปัจจัยสภาพแวดล้อมพื้นที่เช่นพวกเรื่องของความเป็นกรดด่าง เอาละครับทีนี้มาดูว่าสารแคดเมียมที่เป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยแคดเมียมคืออะไร เรามาดูกันท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณสมบัติของแคดเมียมนะครับทำไมถึงมีการเอามาใช้ในอุตสาหกรรมกันเยอะเหลือเกินนะครับอย่างแรกเลยครับท่านผู้ชมแคดเมียมเองลักษณะของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีสีขาวนะครับตัวเหลือบตัวแวดล้อมของเขาจะมีความเป็นสีน้ำเงินอ่าชื่อเป็นสูตรทางเคมีของเขาคือ ซี ดี เนี่ยนะครับลักษณะของเขาคือไม่มีกลิ่นท่านผู้ชมฮะไม่มีกลิ่นแล้วก็มี
สารแคด
อ่อนสามารถ
สารแคดเมียม สารแคดเมียมก็กำลัง
ที่
เป็นข่าวโด่งดังอยู่นะคะ เป็นสารที่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ เป็นโลหะ เป็นโลหะหนัก ไม่มีกลิ่นนะคะ
แคดเมียมเอง
มีเนื้อที่เหลวนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยากับ
ก็เลยอาจจะ
เอ่อ แร่ธาตุตัวอื่นได้อย่างรวดเร็วนะคะ
หาวัตถุที่เป็น
สูดดมเข้าไปก็จะเป็นอันตรายนะคะ ต่อปอด นะคะ แล้วก็ ทั่วร่างกายเลยนะคะ เพราะว่ามันจะหมุนไป มันจะ เขาเรียกว่าทั่ว พอมันสูดเข้าไปนะคะ ปฏิกิริยาอะไรต่างๆในร่างกายอ่ะ มันก็จะถูก เอ่อ ซึมซับเอากับเอาสารแคดเมียมเข้าไปนะคะ
ลงไปในสิ่งแวดล้อม
ซึ่งเป็นอันตรายมาก
มนุษย์สูดดมควันตรงนี้เข้า ไปครับก็อาจจะมีอาการเช่นคลื่นไส้อาจจะมีอาการอาเจียนปวดหัวปวดท้องนะครับรวมไปถึงอวัยวะอย่างปอดตับไตก็จะเริ่มได้รับผลกระทบอันนี้ก็เป็นอันตรายหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของมนุษย์ถ้าแคดเมียมเนี่ยโดนความร้อนครับ โดยสารแคดเมียมเนี่ยนะครับจะเข้าสู่ร่างกายของเราได้อยู่สองทางหนึ่งเลยก็คือทางปากนี่แหละครับเวลาที่เรากินอาหารที่ปนเปื้อนของแคดเมียมที่บอกไปอาหารทะเลที่เขามีโรงงานอุตสาหกรรมที่ปนเปื้อนแคดเมียมปล่อยออกมาหรือว่าพวกพืชผักที่ได้จากการทำการเกษตรสองก็คือหายใจครับโดยทางจมูกประเภทควันหรือว่าฝุ่นของแคดเมียมอย่างเช่นแรงงานที่ทำงานในถุงสังกะสีนะครับ ถ้ารู้ว่ามีความเสี่ยงหรือว่ามีสารโลหะหนักในร่างกายจำนวนมากก็ต้องไปตรวจหาสารโลหะหนักด้วยการตรวจนะครับโดยเครื่องโอลิโกสแกนจะเป็นการตรวจวัดระดับแร่ธาตุแล้วก็โลหะหนักในระดับเนื้อเยื่อ โดยอาการครับจะเป็นแบบไม่เจาะจงคือมีอาการอ่อนเพลียไม่สดชื่นอยากจะนอนไม่หลับ
หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว <chuckles> คุกกี้ หมดแล้วนะคะ แต่กาแฟยังไม่หมดเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์สด
ซึ่งอาการตาม
<laughs> หมดพอดี
คืออาการแบบเฉียบพลันเลยครับกรณีถ้าเกิดว่าหายใจเอาสารแคดเมียมที่อยู่ในอากาศเข้าไปในร่างกายจำนวนมากๆจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองครับกับระบบทางเดินหายใจ ไอเจ็บหน้าอกเหงื่อออกหรือว่าสั่น หรือถ้าเกิดเข้าสู่ร่างกายโดยการกินครับจะเกิดอาการอาเจียนท้องร่วงคล้ายๆกับอาการของอาหารเป็นพิษ สองนะครับอาการเรื้อรังฮะเวลาที่เรารับสารแคดเมียมมาไม่ว่าจะเป็นการหายใจหรือว่าดูดซึมผ่านเข้ามาทางผิวหนังเป็นประจำคือพอแคดเมียมเข้าสู่ระบบการไหลเวียนโลหิตแล้วก็จะไปทำลายปอดตับแล้วก็ไต
<chuckles> คุณพรสิริมีแซวนะคะ กาแฟหนึ่งถ้วย ไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมง